เป็นอย่างดีค่ะ
ด้านนายชำนาญศรีสวัสดิ์ประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยยอมรับบอกว่าเหตุการณ์นี้ส่งผลกระทบกับความเชื่อมั่นของนักท่องเที่ยวจีนอย่างมาก พร้อมกับยกเคสเปรียบเทียบกับเหตุการณ์วางระเบิดศาลพระพรหมย้อนกลับไป สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ยังจำกันได้อยู่ไหมคะ พอเกิดเหตุการณ์นี้ทำเอายอดนักท่องเที่ยวเนี่ยลดลง และใช้เวลาอย่างน้อย สาม เดือน กว่าที่นักท่องเที่ยวจะเดินทางกลับมาเที่ยวในบ้านเรา ดังนั้นก็มีการสะท้อนไปถึงแนวทางถึงรัฐบาลด้วยนะคะ สิ่งที่จะต้องเร่งทำมีอยู่ สาม สิ่ง อันแรกก็คือเร่งเยียวยาผู้เสียชีวิตอย่างไม่มีเงื่อนไขให้เร็วที่สุด อันดับที่สอง ยกระดับมาตรการความปลอดภัย และสุดท้ายส่งเสริมภาครัฐ เรียกความเชื่อมั่นกลับมาให้เร็วที่สุด ส่วนตัวเลขนักท่องเที่ยวจีนล่าสุด สี่ ตุลาคม ลดลงเหลือ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน คนต่อวัน จากช่วงก่อนหน้านี้ที่มีมาตรการวีซ่าฟรี ตัวเลขนักท่องเที่ยวชาวจีนจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่นแปดพัน คนต่อวัน ซึ่งเพิ่มขึ้นจากช่วงไม่มีมาตรการนะคะ นักเรียน เอ่อ นักท่องเที่ยวจีนอยู่ที่ เจ็ดพัน ถึง แปดพัน คนต่อวันค่ะ